สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาบอก1ข้อดีของการทำออนไลน์นะคะ ว่ามันมีข้อดียังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกข้อดีของการทำออนไลน์นะคะ 1ข้อดีนะคะ ก็คือแบบหลักๆเลยนะคะ ในการทำออนไลน์เนี่ยมันไม่ต้องหา คือมันไม่ต้องมีหน้าร้านใช่ไหม มันไม่ต้องมีหน้าร้าน เราก็ไม่ต้องลงทุนหาสถานที่นะคะ ในการแบบว่าต้องไปเปิดร้าน ต้องไปหาที่เช่าร้านนะคะ ต้องไปหาทำเลดีๆนะคะ ก็คือในปัจจุบันนะคะ ก็คือการทำออนไลน์ แล้วก็แค่แบบว่าทำร้านเราให้น่าแบบให้น่าดึงดูดผู้คนนะคะ ให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาที่ร้านเรานะคะ แล้วก็สนใจในสินค้าของเรานั่นเองนะคะ มันไม่ยากเลยนะคะ ในการทำออนไลน์ในสมัยนี้นะคะ ก็คือมันแบบมันง่ายมากเลยนะคะ ก็จะมาแชร์ไอเดียให้ฟังนะคะ ในการที่แบบว่าเราอะไม่ต้องไปหาร้านนะคะ ก็คือโดยคนรุ่นเก่าอะก็คือคนรุ่นเก่าอะส่วนมากเขาต้องหาทำเลว่าแบบเราจะไปตั้งขายที่ไหนดี ก็คือแบบอาจจะเป็นแบบตลาดนัด หรือว่าอาจจะเป็นสยามเซ็นเตอร์ หรือว่าไปเป็นแบบใจกลางเมืองอะไรอย่างงี้นะคะ เพื่อที่อะไรอะคนพลุกพล่านอะไรอย่างงี้นะคะ เพื่อที่จะแบบเป็นที่น่าสนใจของคนผ่านไปผ่านมาอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันมันไม่ใช่แล้วนะคะ ก็คืออย่างเรานี่เอง เราก็เป็นแบบคนรุ่นใหม่อะไรอย่างงี้เนอะ คือแบบ มันไม่จำเป็นต้องไปหาหน้าร้านแล้วอะ คือแบบ เราอะอยู่ที่ไหนอะเราก็สามารถทำงานได้อะ คือแบบอย่างสมมติวันนี้มาคาเฟ่ใช่ไหม เราก็สามารถเอางานที่เราทำอะ ที่เราทำออนไลน์อย่างแบบงานตกแต่งร้านค้า ตกแต่งรูป หรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ เราก็สามารถพกพาไปทำที่ไหนก็ได้นะคะ มันก็เป็นเหมือนกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่เช่นกันนะคะ คือแบบว่ามันดีจริงๆนะคะ การทำออนไลน์นะคะ ยิ่งปัจจุบันนะคะ ออนไลน์แพลตฟอร์มที่ฮิตมากเลยนะ ปัจจุบันนี้ก็คือทาง shopee กับ Lazada นั่นเองนะคะ เพราะว่าคือทาง shopee กับ Lazada เนี่ยมันก็ทำให้ผู้ขายกับผู้ซื้อมาเจอกันอยู่แล้ว แล้วยิ่งแบบเราอยู่ที่ไหนอะเราก็สามารถขายของได้อะคือแบบ เราลงรูปแค่ครั้งเดียวอะเราสามารถขายของได้ตลอดเลยอะคือแบบมันดีจริงๆนะคะ หรือว่าใครที่ไม่อยากลงทุนเลยนะคะ ก็สามารถไปเป็นตัวแทนหรือว่าไปเป็นขอเป็นผู้จำหน่ายสินค้านั้นก็ได้นะคะ ก็คือแบบค่อยๆทำไปนะคะ จนเราเริ่มมีเงินทุนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ลองหาอะไรมาสต็อกแล้วก็มาขายดูก็ได้นะคะ คือแบบว่าออนไลน์อะคือแบบ คือเมื่อก่อนอะเคยเห็นว่าออนไลน์มันทำยากมากเลยแบบบางทีมันก็ไม่ใช่เราอะ ออนไลน์คนทำจับเงินล้านใช่เหรออะไรอย่างงี้นะคะ แต่แบบพอมาทำเองอะ1ปีอะ รายได้เป็นแสนแล้วอะคือแบบ คือถ้าไม่ทำออนไลน์ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะจริงๆก็รู้สึกดีมากเลยนะคะที่แบบออนไลน์มาเปลี่ยนวิถีชีวิตเรานะคะคือแบบไม่ต้องตื่นเช้านะคะปกติตื่นเช้าไปทำงานต้องตื่น6:30ออกจากบ้านขับรถไปฝ่าฟันรถติดนะคะกว่าจะถึงที่ทำงานก็เกือบ8โมงขากลับ5:30กลับบ้านนะคะถึงบ้านประมาณทุ่มครึ่งโอ้โฮขับรถวันละ3-4ชั่วโมงเลยอะคือแบบไปฝ่าฟันรถติดแต่แบบพอเราเริ่มทำออนไลน์ควบคู่กับงานประจำอะคือแบบมันค่อยๆเปลี่ยนวิถีชีวิตเราอะแรกๆเราอะจะเหนื่อยหน่อยหนึ่งเพราะว่าเราอะทำอะไรเพิ่มใช่ไหมคือแบบจากงานประจำอะเรามาหาอะไรทำเพิ่มมันก็ต้องเหนื่อยเหนื่อยในช่วงแรกแต่ว่าแบบพอระบบอยู่ตัวพอของมันขายดีขึ้นก็คือปัจจุบันนี้ก็คือแบบมาขายของออนไลน์เต็มตัวเลยอะแล้วแบบรายได้ก็ทวีคูณแบบเป็นหลักแสนแล้วอะคือแบบรายได้อะ หลังหักค่าใช้จ่ายก็คือแบบเกินงานประจำไปแล้วนะคะก็อยากจะบอกว่าออนไลน์มันมีแต่ข้อดีนะคะแต่ว่าก็แบบอยากให้เพื่อนๆแบบอะไรอะศึกษานะแบบออนไลน์มันดีจริงๆนะคะใครเข้ามาตอนนี้ถามว่าทันไหมก็คือยังทันอยู่นะคะเพราะว่ายิ่งในแพลตฟอร์มนะคะเขาจะยิ่งเปิดโอกาสให้ร้านใหม่ๆอะคือแบบ เขาช่วยสนับสนุนร้านใหม่ๆด้วยเออใครที่แบบว่าเพิ่งมาทำนะมันก็ยังทันอยู่แล้วก็แบบ ได้รับการสนับสนุนเต็มที่เลยนะคะจากทาง Shopee แล้วก็ Lazada นะคะเพราะว่าเขาสนับสนุนเขาผลักดันร้านใหม่ๆที่ขึ้นมานะคะร้านเก่าเขาก็แบบประมาณว่าทำได้แล้วก็ปล่อยอะไรอย่างงี้นะคะก็ยังไงถ้าอยากรู้เรื่องการทำออนไลน์นะคะก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะว่าอยากให้ทำคลิป แบบ สอนเรื่องอะไรบ้างนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะวันนี้ซื้อขนมนะคะ วันนี้ออกมาแบบ เราแพ็คของเสร็จแล้วเราทำอะไรเสร็จแล้วนะคะแพ็คของวันละ ไม่เท่าไหร่เองเพราะว่าเรามีผู้ช่วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ไอ้